พื้นที่หมู่ สิบสาม ตำบลดงมะดะนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ปฏิบัติหน้าที่ผู้ว่าปฏิบัติหน้าที่ประสบภัยนะครับตอนนี้นะครับท่านก็มาเยี่ยมชมในเรื่องของความเป็นอยู่ของพวกเรานะครับเมื่อกลางค่ำกลางคืนนะครับการ
เราก็ไว้คนร้อยเต็นท์ฮะแต่ว่าเฉพาะตรงนี้ประมาณสิบกว่าเต็นท์แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยจะไปอยู่ตรงสนามหมู่บ้านประมาณสักสี่สิบห้าสิบเต็นท์
ที่จะต้อง มาหาที่นอนเนื่องจากว่าเรา ยังหวั่นไหวในสถานการณ์ในเรื่องของ
ไม่ค่อยมั่นใจฮะไม่ค่อยมั่นใจ
นี้มีท่านรัฐมนตรี
สะดวกอยู่แล้วฮะ
ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านรัฐมนตรี
อยู่อยู่โรงเรียนนะ
ก็ดีฮะครับอาศัยโรงเรียน
ช่วยมหาดไทยนะครับท่าน
นี่แสดงว่ามีการใช้
วิสาร
มี
ใช้อยู่
เตชะ
ผ้าห่ม
ฮะใช่
ธีรวัฒน์นะครับท่าน
ก็มีหลายๆก็จองไว้อะไร
สมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ท่านอธิบดีกรมป้องกันและบรร
จองไว้เลย ขอบคุณที่มาช่วยกัน
นั่นท่านสมาชิกสภาเทศบาลฮะเป็นแม่งาน มีพวกข้อมูลต่างๆของชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันเราก็มาหาข้อมูลกันเนี่ยเราก็ช่วยกันทำแผนแผนอพยพของชาวบ้านไว้เลยฮะ
อืม
หลังจากนั้นเราคงจะมีการซักซ้อม อันนี้เป็นผลงานต่างๆที่ทำครับคือเราพาคุณตันไปที่บ้านที่
อ๋อดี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  อ๋อคุณตันนะ
ฮะที่จอมบอกพาไปพอดีเรากำลังรื้อพอดี
ท่านปวีนา
ครับนำมาที่นี่
เออ
รถผลิตน้ำดื่มแล้วก็ไปสองที่ฮะไปที่อำเภอพื้นที่มาอีกเพราะหลายคนเขาไม่อยากจะอยู่ที่นี่เขาไปอยู่ข้างๆบ้านเราก็ให้อยู่อนุญาตให้อยู่
อืม เอาเอาเต็นท์ไป
เอาเต็นท์ไปฮะแล้วเราก็ไปคอยดูแลความสะดวกเขาอันไหนทั้งหลังใช่ครับ
บ้านทั้ง ไอ้เหลืองๆนี่คืออะไร
เหลืองนี่คือจุดที่เอ่อที่จะเอ่อเสียหายเป็นพิเศษนะเป็นพิเศษไป
เสียหาย
ที่ของศูนย์พม
พมพม
มีทั้งศูนย์พมมีทั้งทีมสาธารณสุข
สาธารณสุขอยู่ไหน
สาธารณสุขวันนี้ฮะ
อยู่นู่น
จากสาธารณสุขค่ะวันนี้ทางโรงพยาบาลพญาเมงรายมาให้บริการ
ไม่มากเท่ากับจิตใจนะ
จิตใจเป็นเครียดกันหมดแต่ว่าที่ให้ยาวันนี้ที่มาดูประมาณ สามสี่ราย
ยอด
นั่งอยู่ก็ไหว
ไหวเหรอ
นายกรัฐมนตรีนะครับและคณะนะครับ
ไม่เป็นไร
นะครับ
ตกใจเลย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับท่าน
บ้าน บ้านนี้กับมีเนาะ ได้เลย
รักษาการนายกมาให้กำลังใจและก็ปอบปั่นพวกเราสักหน่อยนะครับปรบมือได้นะครับ
กราบเรียน พี่น้องประชาชนนะครับว่าตั้งแต่ วันที่เราเกิดเหตุพอเปิดทำงานขึ้นมาปั๊บก็ประชุมครม.เลย แล้วก็คณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะกระทรวงคมนาคมกระทรวงมหาดไทยศึกษาธิการ นะครับแล้วสาธารณสุข พัฒนาสังคมอะไรต่ออะไรเงี้ยกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มาประชุมเลยตั้งคณะกรรมการเพื่อดูแลเรื่องนี้โดยตรง แล้วก็มีการประชุมเร่งด่วนก็วัตถุประสงค์เนี่ยสองเรื่องใหญ่ๆคือเรื่องระยะสั้นก็คือพี่น้องประชาชนนะครับความเป็นอยู่ความเดือดร้อนทั้งหลายบ้านเรือนเสียหายอะไรต่ออะไรเงี้ยต้องรีบจัดสรรงบประมาณที่ควรจะต้องได้เร็วที่สุดทันที ตอนนี้จังหวัดก็ได้มาแล้วกำลังจะดำเนินการแจกจ่ายต่อไปนะครับเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนบ้านเรือนที่เสียหายอะไรต่ออะไรทั้งหลายอันนี้ก็เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือบางทีเนี่ยตอนนี้เรายังมีก็เรียกอะไร after shock ยังมีการไหว ต่อเนื่องเนี่ยยังมีอยู่งั้นพี่น้องประชาชนบางท่านก็ยังไม่รู้สึกสบายใจที่จะเข้าไปอาศัยในบ้านก็จะมีเต็นท์ให้พักชั่วคราวอันนี้ก็มีนะครับแล้วก็จะมีวิศวกรที่จะไปดูบ้าน ของเราว่า ตรวจสอบว่าแข็งแรงไหมถ้าแข็งแรงก็จะใช้สีเขียวก็เข้าไปอยู่ได้ไม่ไม่มีปัญหาเขายืนยันนะครับไอ้ส่วนสีอื่นนี่ก็ต้องไปดูแลซ่อมแซมกันอันนี้เรื่องระยะสั้นทั้งหลายเนี่ยต้องเสร็จภายในสิบห้าวันรวมถึงถนนหนทางที่เราจะต้องอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวันพวกนี้อยู่ในเรื่องระยะเร่งด่วนนะ ระยะยาวก็คือเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนวัดวารามหรือสถานที่ราชการหรือถนนหนทางที่ต้องซ่อมเยอะๆเนี่ยก็เร่งรัดให้สำรวจจัดสรรงบประมาณเพื่อที่จะมาดูแลช่วยกันต่อไปอันนี้ก็เป็นความห่วงใยท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ได้สั่งการไว้ ผมมารับหน้าที่ต่อก็มาต่อเนื่องนะครับมาดูต่อเนื่องก็จริงๆก็ทางรัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยท่านได้มาลงพื้นที่ กันมากมายนะครับท่านชัชชาติมาตั้งแต่พอมีเกิดเหตุท่านก็มาเลยนะครับท่านรัฐมนตรีจารุพงษ์ท่านเสริมศักดิ์ท่าน วิสารนะเจ้าของพื้นที่นะครับท่านสสทั้งหลายนะวิสารดีท่าน สุรสิทธิ์นะ แล้วก็ท่านข้าราชการนะท่านที่ดี ป้องกันสาธารณภัยท่านหน่วยราชการทั้งหลายทั้ง ทั้งจากส่วนกลางและจากที่นี่นะครับก็ได้มาช่วยดูแลพี่น้องประชาชนก็ทางคณะรัฐมนตรีทั้งหลายก็ฝากความเป็นห่วงมาผมพอมีเวลาก็รีบขึ้นมานะครับเพื่อจะดูแลพี่น้องประชาชนว่ายังมีสิ่งใดที่ขาดหรือไม่ มีความสุขต่อไปนะครับขอบพระคุณนะครับ
สีแดงนี่ที่ออก
กำลังใจ
แผ่นเจ็ดกับจ่ายหมดเนอะเปิดมือเฉพาะในลาวกับมือขาวเด้อ
ผู้ว่าจะเป็นศูนย์กลางผู้บัญชาการ
ทีนี้อีครับผมจะเล่าให้
มีอะไรเดือดร้อนมีอะไรต้องการ
ปีปีน้องๆหมู่เฮาฟังนะครับนะเดี๋ยวบอกกับมันปึ๊ด เพราะอีครับเปิ้นจะเอามาเป็นอนุสาวรีย์